สวัสดีครับ อันนี้ก็ test ระบบไฟช็อตศัตรูนกนะครับ พอดีฝนตกนะครับด้านนอกฝนตก เราก็จะมา test กันดูนะครับ ว่าเวลาฝนตกเนี่ยไฟมันจะช็อตได้จริง ๆ หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายการใช้งานของเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ไว้เช็คว่าเราต่อสายผิดหรือไม่ขั้วบวกขั้วลบมาชนกันหรือไม่นะครับ ถ้าชนกันก็ไฟตัวนี้นะครับร้อยวัตต์ตัวนี้จะติดนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ หลักการทำงานของมันก็เวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ย อย่างนี้นะครับกรณีอย่างนี้คือไฟช็อตนะครับ เนี่ยคือขั้วบวกกับขั้วลบมาชนกันไฟจะช็อตนะครับ ถ้าเราดึงไอ้ ตัวนี้ออกนะครับ อันนี้ไฟดับก็คือไม่ได้สัมผัสเวลาที่สายมันมาช็อตเนี่ยก็ไฟจะติดนะครับ ทีเนี้ยเวลาที่เรา test เครื่องช็อตศัตรูนกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายจากชุดนี้นะครับ นี่ สายขั้วบวกขั้วลบสายจากสายสลิงนะครับ ที่ต่อลงมานะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดูนะครับปิดเบรกเกอร์ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ถอดสายออกนะครับ แล้วก็เอาสายช็อตตัวนี้นะครับช็อตศัตรูนกเสียบเข้าไปนะครับ ถ้าสายสลิงข้างบนนะครับ สัมผัสกันหรือน้ำสัมผัสกันเนี่ย เปิดสวิตช์เนี่ยไฟจะติดนะครับเดี๋ยวลองลองดูนะครับ ว่าไฟติดไหม ใส่ให้สุดเลยก็ได้ เสียบให้ให้แน่นเลย นี่เดี๋ยวเรา test กัน ปรากฏว่านะครับฝนก็ตกนะครับ แต่เปิดไฟแล้วไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ เวลาสายสัมผัสกันเนี่ย ไฟมันจะต้องติดนะครับ เดี๋ยวดึงดึงสายทิ้งมานิดนึงแล้วเอาทองแดงต่อให้มันชนกัน โอเค เนี่ย เวลาที่ศัตรูนกมาเหยียบสองเส้นหรือเอ่อมาสัมผัสกันนะครับ เนี่ยเนี่ยเหยียบปั๊บเนี่ยไฟจะต้องติดนะครับ ไฟจะต้องติด อันนี้เท่ากับว่าไฟลัดวงจรนะครับ อันนี้เราทำเครื่องนี้ไว้สำหรับ test ไฟลัดวงจรนะครับ ก็สรุปได้นะครับว่าตอนนี้ฝนตกเนี่ย ฝนที่กำลังตกอยู่เนี่ย ไฟไม่ช็อตนะครับ ไฟขั้วไฟนะครับ ไม่สัมผัสกันนะครับเนี่ยนอกบ้านฝนกำลังตกเลย อืม โอเคนะครับ ไม่ช็อตสรุปไม่ช็อตนะครับ ดึงออกก็เอาสายนี่เสียบไว้เหมือนเดิม นี่เครื่อง test โดยเฉพาะนะครับ เวลาผมต่อปลั๊กไฟหรือต่ออะไรมา แล้วไม่รู้ว่าสายมันละลายมาชนกันไหมนะผมก็เอามาเสียบแล้วเปิดสวิตช์เช็คดูนะครับโอเค โอเคนะครับ เรียบร้อยฟันธงไม่ช็อตนะครับ